เอาพลังของเราไปรักษาเขา
ใช่ค่ะเรานี่เรารักษาทุกคนค่ะ นี่มีคนป่วยอยู่หลายคนเหมือนกัน
อ๋อ ไอ้ฝนตกอะเราไปรักษาเร็วๆเลย
อืม เขาก็หิวข้าวกันด้วยนะนอกจากเขาจะไม่สบายแหละ
เรารีบทำกับข้าวหน่อยหิวแล้วไง
เรารักษาได้ มากมากกว่าหนึ่งคนไหมรักษาได้ทีละคนต่อคนเหรอ เพราะแต่เราดอกไม้เราพออยู่นะ อืมเราเก่งมากเรารักษาได้ทุกคนเลย พร้อมเพรียงกันมาก อ่ะอีกคนนึงกึ๊บ ตอนนี้ทุกคนเริ่มหิวแล้วแต่รีบไปทำโอ้ยนั่นสีแดงแล้ว
เป็นสีแดงเหรอ
ความหิวไง รีบรีบรีบไปทำกับข้าวก่อน รีบไปทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะทุกคน
ฮะ
อะไร
ก่อนหน่อยดิ
กินผักไปทุกคนกินผักได้โชคดีหน่อย
ทุกคนป่วย
ผลไม้เราน้อยช่วงเนี้ย เราต้องมากลับมาปลูกผักผลไม้ใหม่ดีกว่า นี่เราปลูกไม่ทัน กินข้าวไปทุกคน
ก่อน
เราไปเก็บ ผักก่อน ตอนหลังเหมือนเราปลูกได้ได้ช้าได้น้อยลงอะ
เราไม่มีคนช่วยอ่ะ
สงสัย
เนี่ยไงหมาป่ามาช่วยแหละ <laughs> น่ารักดีอ่ะ เพื่อนใจดีมากเก็บดอกไม้เก็บดอกไม้
ดอกไม้อะไร
เก็บผ้าป๊าป๊า อ่ะ
อะไรเหรอ
แล้วเก็บนี้ เราเห็นว่าคนต้องการช่วยแต่ว่าเราต้องเก็บอันนี้ไปก่อนเก็บดอกไม้
ไหนนะ อ๋อเก็บดอกไม้นี่ไง
จีจี
อ๋อไม่ใช่ดอกไม้นี่
เก็บให้หมดเลยรีบเก็บ ตรงนี้ ยิงเถอะมันเหมือนที่เราเก็บสตรอเบอรี่อ่ะ
อ๋อไม่ได้ถ้าที่ในในหมู่บ้านเรายิงไม่ได้อุ้ยมันเรียกคุยกับเราทำไม ว่าไง ป๊อปปี้
อืมเราไปช่วงนี้ก่อนไป
โอเคโอเค
เรานอนได้ไหมอะบ๊า
ได้เราไปนอน โอ้
บ้าน
อันนี้ในบ้านเรา หลับไหม
เช้าแล้วคนอื่นยังไม่ตื่นอีกแล้วตื่นคนเดียวละ
เช้าแล้ว ไม่ตื่นหมดแล้ว เอ้ยอันนี้
เวยเอาไปเก็บว้าว อะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะแปลก
เขา level up คือในเกมมันจะมีระบบเลเวลด้วย
มาก็
อุ้ยบ้านใครพัง บ้านส้มกัน นี่เราก็สร้าง item ของแล้วก็สร้างของไปเรื่อยค่ะ ป้ากำลังจะพัฒนาฟาร์มของป๊าป้า
อ่ะ เดี๋ยวก่อนป๊าป๊าอย่าเพิ่งซื้อ
ทำไม
กุกุกุย
เขาไม่สบายเหรอเขาปวดท้องอึเนี่ยเขาวิ่งไปอึปะเนี่ย
ปุยปุย
โอ้ไม่สบายเหรอ
อีกอะป่วยด้วยอะ
ป่วยด้วยเหรอแต่เราไม่มียาแล้วยาเราหมดเราต้องไปปลูกดอกไม้เพิ่มได้ไหม
เอาไปปลูกทำไม
เอ้ยพอพอพอ โชคดีจัง
เอาไปเราไปต้อง
ไม่มีอะไรมาไอ้เพิ่งมองไม่เห็นเลยบ้าง
เสียใจแย่เลย
ไงบอกฝนตกหนักมาก
นี่ มันตกหนักมากไปซื้อไม่ได้แล้วสิ
บอกให้เราเปิดร้านเบียร์
เปลี่ยนนะ <coughs> ที่ไหนอ่ะ เราอยากเอาอัน ที่มันไม่อร่อยไอ้เพื่อน เก่ง จะนำต้นไม้อีกหรอปะ ก่อนนะ มันเขียนว่าแม่มี แม่ แม่ หอ แม่หอหีบอ่ะ สระอุอยู่ไหน อูอยู่ไหนสระอูอยู่ไหนโอ้ป๊า ป๊าป๊าเราถามว่าสระอูอยู่ไหน
อืม
สระอูอยู่ไหน
สระอูหรือสระอุ ตรงนี้อาจจะมีเพิ่ม
อูนะไม่ใช่อุนะ อู